ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
อาจารย์อุบล เตชะมณีสถิตย์ ความดีงามความจริงพิสูจน์ได้ด้วยความบริสุทธิ์เท่านั้น
ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่กับรายการระฆังสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับดิฉันเช่นเคยค่ะเกดแก้วบุญรอดค่ะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ อาจารย์ประจำรายการระฆังสุขภาพนะคะ นั่นคืออาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับเราเช่นเคยนะคะ ด้วยเขาเรียกว่ากับฉากที่ใหม่ขึ้นสะอาดแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่ามันดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้น จัดให้ทันสมัยรูปแบบแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ และรายการระฆังสุขภาพของเรานะคะ ก็เขาเรียกว่าก็จะมีอาจารย์อุบลนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่านักวิชาการประจำรายการค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ท่านยังเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนด้วยค่ะ ยังเป็นนักวิจัยเภสัชกรรมและเวชกรรมไทยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ อาจารย์ยังชนะเลิศประวัติของท่านนะคะ ยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะประเภททีมกับสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ท่านยังได้รับรางวัล Icon Brand Award ค่ะ ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ที่เป็นนักวิจัยและนักพัฒนาเขาเรียกว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วยค่ะ และใครนะคะที่เพิ่งเปิดช่อง fahhai TV ช่องนี้มีแต่เขาเรียกว่ามีแต่ให้จริงๆค่ะ ให้ด้านสุขภาพ ให้ด้านข่าวสาร และก็ให้ชีวิตใหม่กับหลายๆท่านด้วยค่ะ วันนี้นะคะข่าวสารทั้งเขาเรียกว่าสุขภาพของเรามีแน่นมากเลยค่ะอาจารย์คะวันนี้นะคะที่แก้วพบกับทางบ้านมาเลยค่ะอาจารย์คะอย่างแรกเลยค่ะอาจารย์คะเกี่ยวกับเรื่องโรคความดันโรคความดันเนี่ยผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยก็เขาเรียกว่ามันเป็นโรคประจำตัวของผู้สูงอายุ ใช้คำว่า70%เลยที่เป็นโรคความดันนะคะ และอีกโรคหนึ่งค่ะนั่นคือเขาเรียกว่าโรควัณโรคปอดค่ะ โรควัณโรคปอดกับโรคโควิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามอาจารย์นะคะว่าอาการมันใกล้เคียงหรือว่ามันเป็นยังไงมันมีอาการติดต่อหรือติดเชื้อทางลมหายใจนั้นได้จริงหรือ และอีกโรคหนึ่งค่ะ นั่นคือเกี่ยวกับโรคผิวหนังนั่นเองค่ะ โรคผิวหนังเนี่ยเป็นโรคที่หลายๆ คนเป็นโรคที่เป็นส่วนน้อยนะคะที่เป็นแต่บางคนค่ะ มีอาการแพ้เดือนหนึ่งแพ้ก็คือแบบไปตลาดนะคะหิ้วของใส่แขน แล้วปรากฏว่าแขนนั้นช้ำช้ำแล้วอักเสบอักเสบแล้วเกา เกาแล้วคราวนี้ลามเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกับอาจารย์อุบลกันค่ะ และอาจารย์ขาเรื่องแรก เรื่องเกี่ยวกับความดันค่ะอาจารย์ขาความดันเนี่ยค่ะอาจารย์ขาแก้วถามอย่างแรกเลยผู้สูงอายุ60ขึ้นไปความดันที่ดีต้องความดันเท่าไหร่คะถึงจะเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะอาจารย์คะ
ค่ะในฐานะที่ตัวอาจารย์เองเนี่ยนะคะมีประสบการณ์ในเรื่องการอยู่หรือคุกคีกับคนไข้ความดัน เบาหวาน และก็หลอดเลือดและหัวใจทั้งชีวิตก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็เช่นเดียวกันเขาจะบอกอาจารย์อุบลทำไมมันถึงสวิงอย่างนี้ หรือคุณหมอทำไมถึงสวิงขนาดนี้ทำไมวัดตอนนี้แล้วก็วัดอีก5 นาทีก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นความดันของคนเราและก็ระดับน้ำตาลในเลือดของคนเราเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างกันนั้นเนี่ยวงการแพทย์เขารับได้เขาเรียกว่ามีค่า error หรือค่าบวกค่าลบเนี่ยวัดได้รับได้ ก็คือไม่เกินเท่านี้เขารับได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกว่าความดันทุกครั้งที่วัดเนี่ยจะต้องเท่ากันหรือ stable หรือทุกครั้งที่วัดใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ ทุกลมหายใจทุกความคิดทุกอิริยาบถแค่โทษทีนะแค่เรานั่งเฉยๆแล้วใจเราเนี่ยกังวลไปคิดเรื่องอื่นเนี่ยความดันเราก็จะเปลี่ยนไปละเพราะฉะนั้นค่าความดันที่ดีที่สุด ขึ้นอยู่กับ1เกณฑ์อายุของคุณ
อืมค่ะ
ถ้าคุณอายุมากเนี่ยความดันคุณก็จะสูงขึ้นนิดนึง
ค่ะ
กับค่าปกติ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกได้เลยว่าค่าความดันของแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน และการทนต่อความดันก็จะแตกต่างกัน
อืม
ความทนหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าบางคนความดันขึ้นนิดเดียวปวดหัวละโอ้ปวดหัวบ้านหมุนเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่บางคน200เฉยๆค่ะ ดิฉันความดัน200ดิฉันก็รู้สึกเฉยๆค่ะ เขาเรียกว่าความต้านทานของคนเราแตกต่างกัน แต่สำหรับความดันโลหิตสูง อาจารย์ไม่แนะนำให้แต่ละคนเนี่ยมีความต้านทานสูงๆ เพราะเราจะสังเกตเลย คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตส่วนใหญ่มีความอดทนมาก เพราะ เขาไม่เห็นปวดหัวเลย เหมือนกับเบาหวานเหมือนกัน400ยังเฉยค่ะ ยังไม่รู้สึกอะไรค่ะ
ค่ะ
บางคนอาจารย์บอก อาจารย์ตรวจคนไข้450อ่ะ
โอ้โหอาจารย์
450ถึงบอกไม่เห็นเป็นไรเลยยังน่ายังได้เลย
ค่ะ อืม
แต่เรารู้ว่าระบบภายในหรือระบบหลอดเลือดเขาได้แย่ละ
อืม
เลือดเขาจะหนืดมากหัวใจเขาจะโหลดมากแต่เขาไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ
เพราะความดันหรือต้นทุนของความดันหรือต้นทุนของเบาหวานของแต่ละคนแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ในวงการแพทย์ก็ยังยืนยันอยู่ว่ามันต้องมีเกณฑ์มาตรฐานสิ ไม่งั้นคุณจะบอกว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะอาจารย์จะบอกเลยค่าความดันที่ดีที่สุดสำหรับคนตลอดเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ
ค่ะ
ก็คือ 120 80 คือสิ่งที่ดีที่สุดละ
อ่า มาตรฐาน stable ตั้งแต่วัยอายุตั้งแต่
เท่าไหร่ก็ได้
ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่แรกเลยจนถึงอายุ70
ก็คือ
80 90
120 80 นะคะแต่ในเด็กเนี่ยจะแตกต่างจากผู้ใหญ่อย่างในเด็กเล็กเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
heart หรืออัตราการเต้นของหัวใจจะเร็วกว่าปกติ
ค่ะปกติหัวใจของเขาเรียกว่าเด็กเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
นะ เอาผู้ใหญ่ก่อน
เอาผู้ใหญ่แบบปกติเลย stable เลย80
80 ต่อนาที
ค่ะ
ใน1นาทีเนี่ยถ้าเราจับเพาดูเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเราจะ80ครั้งนั้นจับง่ายๆ120 80 ทับ 80นี่คือค่าปกติหรือค่า
อืม
normal แต่ในเด็กก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นเด็กที่ตัวเล็กๆเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจจะเร็วเด็กเนี่ยเราจะสังเกตนะฮะหัวใจเขาจะเต้นเร็วกว่าปกติ
ค่ะ ตุบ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 แบบยิ่งเด็กทารกยิ่งได้ยินเผาไวมากค่ะ
นะฮะ ยิ่ง ใช่ก็ประมาณ140ในเด็กนะจะชนะเราของเรา80แต่เด็กอาจจะ140แล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆแต่ในนักมวยหรือนักชกหรือนักกีฬาที่เข้มแข็งก็จะประมาณ60หรือ
อืม ค่ะ อืม
58อย่างตัวอาจารย์เองโอ้โหฟิตเปียอาจารย์ก็อยู่ในเกณฑ์58 60นะคะยิ่งถ้าช่วงอาจารย์แข่งขันวิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
จะประมาณสัก56อ่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าความดันนี่ชนะเลิศเลย
ไม่ใช่ความดันอัตราการเต้น
อะอัตราการเต้นของหัวใจขออภัยค่ะ
ของหัวใจนะเพราะฉะนั้นถึงบอกได้เลยนะคะว่าคนยิ่งมีความดันต่ำเท่าไหร่นี่ยิ่งดียิ่งมีผลประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ตัวอาจารย์เองในขณะที่เป็นนักศึกษานะอาจารย์ความดัน90 60แต่พออายุมากแล้วก็ประมาณ120
ค่ะ
80เริ่มจะดีแล้วแต่ในผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยความดันผู้ป่วยไขมันและผู้ป่วยโรคหัวใจหมอจะไม่ให้เกิน120
อืม
130 90
คือยืดหยุ่นได้ถึง130ข้างบน130 ข้างล่าง90
90ไม่ ยืดหยุ่นได้นี่หมายถึงเขาจะบังคับให้อยู่ในเกณฑ์130 90ถ้าสูงกว่านี้ก็ถือว่าสูงแต่
อ่า
ท่านผู้ชมเชื่อไหม นี่คือเกณฑ์เมืองนอก
อืม
แต่ประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยที่อยู่กับคนไข้เนี่ย ไม่มีทางเลยแล้วก็ยากมากที่จะให้คนไข้อายุมากๆแล้วอยู่ใน130
ค่ะ
90เขาอัดยาจนเต็มที่อ่ะแล้วคนไข้ก็แย่
อืม อ๋อ
<laughs> คนไข้ก็แย่
เขาก็แบบอืมอืมมึนมึนเนาะแก้วเจอหลายหลายเคสมากเลยค่ะว่าเนี่ยฉันอะ 141 80 100 141 97รู้สึกว่าโอ้ยความดันฉันวัดเองความดันฉันสูงจังเลยฉันก็เพิ่มยาไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเพิ่มยาอีกครึ่งเม็ดก่อนอาหารหลังอาหารอะไรก็ว่าไปแต
กินยาอะไร เพราะฉะนั้นประสบการณ์จริงๆเนี่ยประสบการณ์จริงๆของอาจารย์เนี่ยนะฮะสูงนิดนึงอ่ะจะดี
่ เมื่อทานแล้วค่ะ อ่า
เพราะมันจะไม่วูบ
ค่ะ
แล้วก็ไม่หน้ามืดเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ของอาจารย์โดยตรงนะที่อาจารย์คุกคีอยู่กับคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าค่า guideline หรือเกณฑ์มาตรฐานของคนเราเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงไม่ให้เกินเขาบังคับเลยนะฮะในเกณฑ์ไม่ให้ผู้ป่วยเบาหวานและผู้ป่วยความดันโลหิตสูงมีค่าความดันสูงเกิน130 90แน่
ค่ะ
แต่วัดทีไรมันสูงทั้งนั้นและคนก็จะปริวิตกแล้วคุณหมอก็บอกจะต้องให้เข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์แต่ร่างกายคนไข้จะไม่ไหว เพราะว่าต่างประเทศเราใช้เกณฑ์ต่างประเทศฝรั่งตัวโทษทีนะ
โอ้โห
บคือมาไอ้คนไทยตัวขนาดเนี้ยแล้วจะไปเอาความดันให้เท่าฝรั่งซึ่งอาจารย์บอกได้เลยนะไม่ต้องตกใจนะ ประสบการณ์ของอาจารย์ไม่ต้องตกใจถ้า140เนี่ยอาจารย์ยังไม่ว่าเลย
อืม
150อาจารย์ก็ไม่ค่อยมายเท่าไหร่เพราะฉะนั้น stable ของคนไทยแล้วนะ จากประสบการณ์นะอันนี้ต้องเน้นจากประสบการณ์ของอาจารย์อุบล ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้า160ไปไม่ได้ละ
อืม
150ยังพอรับได้140ไม่มีปัญหา อาจารย์ให้นะ140 150ไม่มีปัญหาและตัวล่างก็เหมือนกันอย่าให้สูงเกิน100ถ้า100ไปก็รู้สึกจะต้องดูแลละ อันนี้คือสิ่งที่ประสบการณ์ที่สอนอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอบางท่านที่ให้ยาคนไข้เยอะเพื่อที่จะเอาให้ถึง guideline เนี่ย
อืม
อาจารย์บอกได้เลยคนไข้บอบช้ำพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราเอาตัวเราเองเป็นหลักเพราะแต่ละคนจะมีความทนแตกต่างกันแต่อาจารย์ก็ยังยืนยันตรงนี้ว่าอย่าความดันสูง
ค่ะ อืม
เราอย่าทนมากถ้าความดันเราสูงกินยาไปเถอะแค่ครึ่งเม็ด
อ่า
ครึ่งเม็ดนะคะท่านผู้ชม HTCZ เม็ดละ50 ตังค์กินครึ่งเม็ดก็25 ตังค์เม็ดสีส้มๆอ่ะอาจารย์อนุญาตเลยนะคะอย่างเงี้ย
คือวัดปุ๊บแล้วถ้าความดันยังสูงอยู่ทานได้เลย
ทานได้เลย
แค่ครึ่งเม็ดนะคะท่านผู้ชมอะค่ะ
นะแค่ครึ่งเม็ดนะแต่ถ้าบางคนบอกโอ้น่ากลัวคุณหมอไม่เคยสั่งไปพบคุณหมอแต่ถ้าบางคนมีแล้วก็เนี่ยค่ะครึ่งเม็ดได้
อ่า คือเราสามารถเป็นคุณหมอด้วยตัวเราเองได้แต่ต้องมีเครื่องวัดความดันนะคะท่านผู้ชมคะคือคนที่เป็นโรคความดันหรือโรคเบาหวานเนี่ยควรจะมีเครื่องเลยอย่างน้อยๆต้องมีเครื่องวัดความดันเครื่องเจาะน้ำตาลอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวนี้อาจารย์คะแก้วเห็นเครื่องไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยนะ
แต่ต้องมีเครื่องนะ แต่ถ้าคนไม่สะดวกก็ไปที่แลบก็ได้ที่คลินิกเนี่ย
อนามัยก็ได้
50 บาทต่อครั้งในการเจาะ
ค่ะ ค่ะเจาะเบาหวาน
50 บาท แต่ส่วนความดันก็จะฟรีเพราะฉะนั้นวันนี้นะตัวอาจารย์เองอยากจะบอกเพราะน้องแก้วเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความดันนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครอยู่กับบ้านเนี่ยยาลดความดันมีเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะสมุนไพรหลายๆตัวที่ช่วยลดความดัน แต่สมุนไพรหลายตัวนั้นก็จะมียาขับปัสสาวะอย่างเช่นยาหนวดแมว
อ่าค่ะ
ยาหนวดแมวเนี่ยจะเป็นยาขับปัสสาวะที่เลิศเลยแต่ใช้เกิน7
อืม
วันไม่ได้เพราะจะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ
ค่ะ
ยาหนวดแมวที่มันขึ้นตามป่านะคะ เอามาใช้ได้เลยและอีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มตระกูลฝางฝางก็ช่วยลดความดันนะคะ
ค่ะ
และกลุ่มตระกูลที่ได้รับการยอมรับดีที่สุดเนี่ยนั่นก็คือดอกคำฝอย
อ่า
ดอกคำฝอยเนี่ยจากหลักฐานงานวิจัยเลยเขาจะช่วยลดความดันได้เยี่ยมยุทธสุดยอดมากและไม่ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดเพี้ยนไป
ค่ะ
โดยทั่วไปคนที่กินยาความดันมายาวนานเกิน3 ปีถึง5 ปีนั้นคุณจะทำให้ตัว K หรือโพแทสเซียมอ่ะ ผิดปกติ และทำให้อัตราการเต้นของหัวใจคุณผิดเพี้ยน
ค่ะ
เราจะสังเกตได้เลยนะคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาโรคหัวใจตามมา และจะมีปัญหาก็คือตัว
อืม
K หรือโพแทสเซียมต่ำ
ค่ะ
โพแทสเซียมต่ำก็จะทำให้อัตราการเต้นของใจผิดปกติ และจะมีอาการตึงน่องปวดน่อง เอ๊ะทำไมตึงน่องอย่างนี้
อืม
หรือเป็นตะคริวบ่อยนั่นแหละค่ะเกิดจากคุณทานยาความดันเยอะเกินไป หรือนานเกินไป และผลร้ายของการกินยาความดันอยู่บ่อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกได้เลยว่าจะทำให้อิเล็กโทรไลต์ไม่ balance แล้วก็จะเกิดการภาวะไม่สมดุลของร่างกาย แล้วก็จะเกิดเป็นโดมิโนของตัวเองบางคนเป็นพาร์กินสันได้
ค่ะ โอ
เนื่องจาก
้ย
ระบบอิเล็กโทรไลต์ไม่สมบูรณ์
มันเสียไปแล้วมันไม่สมบูรณ์แล้วโรคพาร์กินสันมันก็เป็นโรคที่เขาเรียกว่าทางทั้งสมองด้วยทั้งการควบคุมด้วย
มันจะ ใช่ทั้งทางควบคุมร่างกายแล้วเป็นตะคริวโดยไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
อันนี้ก็จะส่งผลจากรายงานการวิจัยเนี่ยนะคะเขาใช้ดอกคำฝอยนะคะท่านผู้ชมเขาใช้ดอกคำฝอยในการลดความดันคราวนี้ไอ้ดอกคำฝอยเนี่ยน้องแก้วเชื่อไหมดอกคำฝอยเนี่ยมันก็
อืม ใช่ค่ะ มันคือดูมันเหมือนดอกที่มันไม่มีไปเขาเรียกว่ามันเป็นดอกที่มันตาม
ไม่ค่อยจะใช้
ไม่ค่อยจะใช้แล้วมันเป็นดอกแบบชาวบ้านก็มีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
ซึ่งดอกคำฝอยถ้าเราไปดูเนี่ยนะมันจะกลุ่มตระกูลเดียวกับไอ้หญ้าฝรั่นอ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เขาขายกันแบบราคามโหฬารอ่ะราคาแพงมากๆอ่ะ
อืม ค่ะ
ที่เขาขายกรัมหนึ่งเป็นแสนอ่ะ
ค่ะ
หญ้าฝรั่นมันจะเป็นตระกูลเดียวกันกับดอกคำฝอยนะถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยแล้วดอกคำฝอยรายงานการวิจัยนะเขาบอกเลยนะว่าช่วยได้
ค่ะ อืม ใช่แล้วเขาเอาเป็นอันดับแรกเลยคือดอกคำฝอยช่วยลดเขาเรียกว่าความดันโลหิตสูงเมื่อท่านทานอย่างต่อเนื่องและเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการรับประทานนั่นเองค่ะหรือว่าในการดื่มนั่นเอง
อืม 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 อืม
และดอกคำฝอยค่ะอาจารย์ขาเขาเรียกว่าสีกับกลิ่นเขาอะคือทานรับประทานเนี่ยได้ง่ายมากค่ะท่านผู้ชมค่ะและเรานะคะมีดอกคำฝอยนะคะในสูตร Extra Happy People Face ค่ะกล่องสีทองขอบสีฟ้าค่ะท่านผู้ชม Extra Happy People Face นะคะ นอกจากเราจะเพิ่มดอกคำฝอยแล้วเรายังจะเพิ่มนะคะ เห็ดหลินจือและถั่งเช่าด้วย เพราะหลายๆคนบอกว่าอาจารย์ต้องมีเห็ดหลินจือและถั่งเช่าเข้ามาด้วยช่วยเรื่องความดัน แล้วก็ช่วยเรื่องเขาเรียกว่าปรับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพราะบางคนค่ะอาจารย์คะเป็นความดันมามากกว่า
อืม
10 ปี บางคนมีคนไข้คนหนึ่งเลยค่ะ ช่อง fahhai TV เราเป็นมาตั้งแต่ 40 กว่าค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังดื่มอยู่ 46 แล้วค่ะ ก็ยังดื่มอยู่นะคะ โอ้โห แบบแก้วเห็นแล้วแก้วภูมิใจจริงๆค่ะอาจารย์
เรามาดูคุณสมบัตินะฮะของดอกคำฝอยในเอกสารนะฮะที่เป็นข้อมูลนะฮะเขาเรียกว่าจุลสารข้อมูลของ
ค่ะ
นะฮะที่ได้รับการยอมรับของสมุนไพรนะฮะ
สมุนไพร ค่ะ
บรรณาธิการก็คือจุลสารข้อมูลสมุนไพรของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเขาได้เขียนไว้ว่าดอกคำฝอยมีประโยชน์อย่างไรนะฮะท่านผู้ชมค่อยๆดูนะฮะซึ่งตัวอาจารย์เองก็ไม่ค่อยได้คุยถึงเรื่องนี้นะฮะ
อ่า
ดอกคำฝอยนอกจากจะช่วยลดความดันแล้วเนี่ยดอกคำฝอยยังเหมาะสำหรับลดคอเลสเตอรอลด้วย และที่สำคัญที่สุดดอกคำฝอยเนี่ยสามารถที่จะนี่ค่ะจากการศึกษาเขาเรียกว่าทำงานวิจัยนะกับผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนแล้วนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งใช้ดอกคำฝอยเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะเขาบอกมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยไม่แก่เร็วไม่เหี่ยวเร็วมีศักยภาพสดใสนะ
อ่าสดใส ค่ะ
แล้วก็ป้องกันการสูญเสียเขาเรียกว่าการสูญเสียแร่ธาตุ ต่างๆของกระดูกเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กระดูกเปราะกระดูกบางหรือว่า
ค่ะ
กระดูกไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเสริมด้วยดอกคำฝอยก็จะช่วยได้สำหรับหญิงในวัยที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยไม่มีพิษต่อตับเลย
อ่า
นะคะ
อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็ ใช่และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นยาลดความดันโลหิตสูงที่ดีตัวหนึ่ง
เขาใช้คำว่าเป็นยาลดความดันโลหิตสูงเลย
นะคะ ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
ใครที่ยังลังเลอยู่ที่ฉันจะลดความดันอย่างไร ทานยาก็ทานมาแล้ว3 ปีความดันก็ยังคงที่อยู่เดี๋ยวสูงบ้างเดี๋ยวต่ำบ้าง
อืม
แต่วันนี้นะคะ แก้วมีคลิปเกี่ยวกับเขาเรียกว่าวิธีลดความดันแบบไม่ต้องทานยามาให้ค่ะ จากมหาวิทยาลัยมหิดลเดี๋ยวเราไปชมคลิปดีๆพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นแต่จริงๆแล้วยังมีวิธีการปฏิบัติตัวอื่นๆที่สามารถลดความดันโลหิตสูงได้อย่างยั่งยืนนะครับ แนะนำว่าทุกคนควรจะมีที่วัดความดันที่บ้านนะครับก็หลายคนเชื่อว่าเครื่องวัดความดันที่บ้านเนี่ยจะน่าเชื่อถือน้อยกว่าความดันที่โรงพยาบาลนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วความดันที่บ้านเองเนี่ยเป็นตัวที่บ่งชี้ถึงภาวะแทรกซ้อนระยะยาวได้ดีกว่าความดันที่โรงพยาบาลนอกเหนือจากนี้การที่ทุกคนมาตรวจความดันใช่ไหมครับก็จะเป็นนานๆทีมาตรวจทีไม่ว่าจะเป็น1เดือนที3เดือนทีแต่ว่าเราอยู่บ้านเป็นประจำมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นความดันที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความดันของคนคนนั้นได้ดีกว่าข้อแนะนำสำหรับการวัดความดันที่บ้านนะครับก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะวัดความดันทุกวันโดยที่วัด2ช่วงเวลาของวันช่วงแรกนะครับก็คือช่วงตื่นนอนตอนเช้าหลังตื่นนอนมาประมาณสัก1ชั่วโมงก็ควรวัดความดันนะครับสำหรับท่านที่ได้รับการรักษาด้วยการกินยาแล้วก็ควรวัดก่อนที่จะกินยาช่วงที่2นะครับก็จะเป็นช่วงการวัดความดันช่วงก่อนนอนก็จะเป็นช่วงที่แนะนำให้วัดความดันอีกช่วงหนึ่งก็เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ได้รับการรักษาด้วยการกินยาอยู่แล้วก็แนะนำให้วัดก่อนกินยาความดันในช่วงตอนกลางคืนนะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยการออกกำลังกายที่แนะนำเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายให้ใจเต้นเร็วหรือเราเรียกว่าแอโรบิกซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็แนะนำว่าให้รู้สึกแค่เหนื่อยเพียงเล็กน้อยไม่เหนื่อยมากจนเกินไปโดยการออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิกเนี่ยอาจจะเป็นแค่การเดินเร็วๆก็ได้การวิ่งจ็อกกิ้งก็แล้วแต่สุขภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยแนะนำให้ออกกำลังกายสัปดาห์ละ150 นาทีเป็นอย่างน้อยข้อควรระวังกลุ่มที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ควรจะควบคุมความดันให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับ สำหรับคนที่มีที่วัดความดันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแนะนำว่าถ้าเกิดความดันสูงเกินกว่า 180/110 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแล้วก็ปรึกษาแพทย์ก่อนและนอกเหนือจากนี้สำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานก็คือค่าดัชนีมวลกายเกินกว่า 23 นะครับก็ควรที่จะออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีอื่นๆเพื่อให้น้ำหนักกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับ การกินเค็มเนี่ยทำให้ความดันโลหิตเพิ่มมากขึ้นได้แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้ความดันนั้นไม่สามารถควบคุมได้การลดเค็มก็คือการลดเกลือโซเดียมให้ต่ำกว่า 2 กรัมต่อวันเกลือโซเดียม 2 กรัมต่อวันเนี่ยก็เทียบเท่ากับเกลือแกงที่เราทำอาหารกัน 1 ช้อนต่อวันหรือถ้าเกิดเทียบจะเป็นซีอิ๊วซอสปรุงรสน้ำปลานะครับก็จะประมาณ 4 ช้อนต่อวันนอกเหนือจากเกลือหรือว่าซอสปรุงรสต่างๆแล้วนะครับเกลือโซเดียมเนี่ยก็ยังมีแฝงอยู่ในอาหารรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแช่แข็งของหมักของดองทั้งหลายพวกนี้จะต้องใช้เกลือในการถนอมอาหารทั้งหมดเลยพอเราลดอาหารเค็มได้แล้วก็แนะนำให้ทานผักผลไม้นะครับโดยที่ผักผลไม้นี่จะเป็นผักผลไม้อะไรก็ได้ในปริมาณ 20-30 กรัมต่อวันจะสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้แต่ข้อควรระวังนะครับสำหรับคนที่มีโรคไตให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานผักผลไม้นะครับ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะและการสูบบุหรี่เนี่ยนอกเหนือจากสัมพันธ์กับความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยยังสัมพันธ์กับโรคแทรกซ้อนระยะยาวอื่นๆของโรคความดันโลหิตสูงด้วยเช่นกันนะครับก็คือจะเป็นการส่งเสริมให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ก็แนะนำให้เลิกทั้งสองอย่างเด็ดขาดไปเลยนะครับหากบางคนที่ไม่สามารถเลิกเหล้าและบุหรี่ได้ทันทีแนะนำให้ไปขอคำปรึกษาจากแพทย์เนื่องจากในปัจจุบันนี้เรามีทั้งการทำกิจกรรมบำบัดแล้วก็ยาที่ทดแทนสารต่างๆที่จะลดอาการระหว่างการเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ครับ การกินยาอย่างสม่ำเสมอร่วมกับการปฏิบัติตัวอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วจะสามารถควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้และการพบแพทย์ตามนัดก็จะเป็นการประเมินผลของการรักษาต่างๆรวมถึงการวัดความดันที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดเอาความดันนั้นมาให้แพทย์ดูและเราสามารถปฏิบัติตัวตามข้ออื่นได้เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวลดปัญหาสุขภาพในอนาคตครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอนะครับ
ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะนายแพทย์ณัฐวุฒิค่ะ รุ่งเกียรติเตชากรนะคะ จากมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ ที่นำคลิปดีๆนะคะ มาเผยแพร่ต่อแบบนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่ใช้คำว่าไม่ยากเลยและหลาย ๆ คนก็ควรต้องเขาเรียกว่าหลาย ๆ คนต้องทราบกันดีอยู่แล้ว แต่จะปฏิบัติตามตัวได้หรือไม่ได้ แต่ว่าอาจารย์อุบลตอนที่ดูคลิปกันอยู่นะคะ อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญอย่างไรคะอาจารย์คะ
ก็ถ้าน้ำหนักมากก็โหลดหัวใจอยู่แล้ว
อืม
และหลักฐานที่บ่งชี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่น้ำหนักน้อยๆเนี่ย เขาจะเทียบกับมันสมอง
อืม
สมองที่อยู่ในร่างกายกับน้ำหนักอ่ะเราจะสังเกตได้เลยคนที่อ้วนๆอ่ะส่วนใหญ่โทษทีนะถ้าเทียบกับเนื้อสมองเนี่ยมันจะทึบกว่าคนที่ตัวเล็กๆนะคะในหลักเกณฑ์เขาจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเอาน้ำหนักเทียบกับเนื้อสมองว่าคนนี้จะฉลาดหรือ
อืม
จะแบบปัญญาทึบอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่เราจะสังเกตเลยส่วนใหญ่คนที่อ้วนก็จะแบบช้าๆมันอุ้ยอ้าย
มันอุ้ยอ้ายหัวใจก็ทำงานหนักนะคะ
หัวใจก็ทำงานหนักเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยเรื่องบุหรี่เรื่องการออกกำลังกายพูดไปเถอะ
อืม
แต่มันทำได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองก็ว่าการ
ก็ว่าการแต่อาจารย์ มีสมุนไพรอีกหนึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
ที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับความดันนะคะอย่างแรกก็คือดอกคำฝอยอย่างที่สองคืออะไรคะอาจารย์คะ
อ้าวตามมาเลยค่ะ อย่างที่สองเนี่ยเขาพูดเลยนะคะว่ามีความสลักสำคัญต่อโรคความดันมากเลย
ค่ะ
และยังมีความสลักสำคัญกับไตด้วย
ไตด้วยดูแลทั้งความดันดูแลทั้งไต
ใช่เขาบอกบันทึกของแผ่นดินสมุนไพรเพื่อไตโดยเฉพาะ
ค่ะ อ่า
นะคะโดยดร.สุภาพรปิติพรนะคะ
ค่ะ
นะซึ่งเขาเป็นเภสัชกรและเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ
ค่ะ
สมุนไพรตัวดังกล่าวน้องแก้วค่ะ ไม่ใช่อื่นใดเลยมันคืองานวิจัยที่อาจารย์อุบลมาทำงานโดยตรงก็คือใบหม่อนนั่นเอง
ใช่แล้วคือใบหม่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ใบหม่อนนะคะใบหม่อนเนี่ย
อนุญาตนะคะ
สโลแกนเขาบอก ใบหม่อนเพื่อไหมยังไม่พอเพื่อตัวไหมยังไม่พอ
ค่ะ
ยังเพื่อไตอีกด้วย
อ่า
และใบหม่อนไม่ใช่มัลเบอรี่นะอาจารย์เน้นเลยว่าใบหม่อน
ค่ะ เราจะใช้ใบเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่ลูกนะเราจะใช้ใบนะ
ค่ะ ค่ะ
งานวิจัยที่อาจารย์ทำก็คือใบหม่อนนะ
ค่ะ
และงานวิจัยได้ระบุดังต่อไปนี้นะคะน้องแก้วช่วยถือนิดหนึ่งจะได้ไม่ต้องพับนะ
ขออนุญาตค่ะ
สมุนไพรหม่อนเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรพื้นฐานสำหรับเบาหวาน
อืม
สำหรับความดัน
ค่ะ
และหม่อนเนี่ยมันคือ ยาสมุนไพรที่แพร่หลายรวมทั้งสรรพคุณของเขาเนี่ยที่เด่นก็คือใบเนี่ยใช้ในการลดความเบาหวานใช้ในการท้องผูกใช้แก้หวัดใช้แก้เจ็บคอยังไม่พอค่ะยังช่วยอาการเขาเรียกว่าปวดเกร็งหรืออาการโรครูมาตอยอาร์เทติสหรือรูมาติกนั่นเองและทำให้ความดันเลือดเนี่ยดีขึ้น
อ่า
และก็ช่วยในการรักษาอาการกั้นปัสสาวะหรืออาการเวียนศีรษะคนไข้เป็นเบาหวานนะก็สมควรที่จะใช้ใบหม่อนและผู้สูงอายุที่ท้องผูกก็ใช้ใบหม่อนได้เพราะฉะนั้นใบหม่อนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งต้องเชื่อถือสูงนิดนึง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้ได้เกือบทุกส่วนเลยแต่ตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าถ้าใบหม่อนแล้วเนี่ยแก้อาการปวดลดความดันเบาหวานลดอาการบวมต่างๆทำให้ข้อต่างๆเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะข้อเข่าข้อแขนข้อไหล่แก้อาการนิ้วมือชาได้ด้วยนะคะลดอาการเส้นตึงและที่สำคัญที่สุดคนที่เป็นลมพิษโดยไม่ทราบสาเหตุก็จะช่วยได้
อืม
รวมทั้งหัวข้อก็คือบำรุงไต และทำให้ไตเนี่ยชุ่มชื่น มีชีวิตชีวาขึ้นเพราะเลือดเนี่ยไปเลี้ยง ไตได้ดีขึ้นและนอกจากนั้นแล้วใบหม่อนนะน้องแก้วนะนอกจากจะช่วยแล้วเนี่ยยังทำให้ หม่อนเนี่ยมีการเขาเรียกว่ามีงานวิจัยที่พิสูจน์ไปแล้ว
ค่ะ
ว่ามีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลและมีการยืนยันว่าใบหม่อนใช้ในโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี
อืม
ช่วยลดน้ำตาลช่วยลดการอักเสบช่วยป้องกันการเกิดนิ่วช่วยลดความดัน โลหิตสูง
ค่ะ
และช่วยลดไขมันตัวร้ายได้เป็นอย่างดี
ก็คือพวก LDL นั่นเอง
ใช่และนอกจากนั้นแล้วยัง ป้องกัน โรคไต
อ่า
ป้องกันระบบประสาทป้องกันอาการชักและทำให้ระบบต่างๆเนี่ยดีขึ้นต้านความซึมเศร้าแก้อัลไซเมอร์และแก้ความเสียหายของเซลล์ภายในร่างกายให้นอนหลับได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสุดยอดของนวัตกรรมใหม่ซึ่งก็ไม่เกิน
อ่า
ไปกว่าใบหม่อนและอย่างที่น้องแก้วถาม คุณแม่หรืออาจารย์อุบลขาอาจารย์แม่ขาทำไมอาจารย์แม่ถึงใช้ใบหม่อนเป็นสัญลักษณ์ของม่วงชื่น
อ่าค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องแก้วเชื่อไหมคะว่า ใบหม่อนคืองานวิจัยที่ตัวอาจารย์เอง
อืม
ได้มีโอกาสทำจริง
ใช่ ก็คือเป็นงานวิจัยจากอาจารย์อุบลจริงๆอาจารย์เลยมั่นใจว่าใบหม่อนนะคะ
ๆใช่ อืม
มีคุณสมบัติเขาเรียกว่าที่ดีจริงๆเลยใช้สัญลักษณ์ของใบหม่อนเป็นเครื่องดื่ม
ดีจริงๆ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแปะอยู่ตรงหน้ากล่องของทุกกล่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นม่วงชื่นม่วงชื่นพัดนะคะ
ทุกกล่องเลยเนี่ยค่ะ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 ใบหม่อนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
หรือว่าเป็นม่วงชื่นเอกตานะคะก็จะเป็นใบหม่อนทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เป็นนักวิจัยจริง ๆนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ใบหม่อนก็ยังมีคุณสมบัตินอกจากลดความดันด้วย ยังลดความเครียดลดเบาหวานได้อีกต่างหาก
อ้าวก็ดูแลไตด้วย
ดูแลไตด้วยเพราะว่าไต
ทำให้ไตแช่มชื่นเขาบอกว่าทำให้ไตเนี่ยแช่มชื่นนะคะ
ใช่ทำให้ไตแช่มชื่นใช่แล้วค่ะอาจารย์คะแล้วนอกเหนือนะคะ จากช่วยเขาเรียกว่าด้านเบาหวานความดันแล้วใบหม่อนก็ยังมีคุณสมบัติอีกเขาเรียกว่าดูแลที่มันเป็นองค์ครบครันเลย <laughs> ใบหม่อนนะคะ ไม่ใช่ลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนก็มีประโยชน์ค่ะ แต่ใบหม่อนก็มีประโยชน์ไม่แพ้ลูกหม่อนเลยค่ะ และช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยค่ะเกี่ยวกับโรค
อาจารย์อุบลจะพาไปเที่ยวก่อน
ใช่ค่ะไปพาท่านผู้ชมไปเที่ยวก่อนแต่ไปเที่ยวจังหวัดไหนท่านผู้ชมลองทายกันดูนะคะ ว่าอาจารย์เวิร์นจะไปเที่ยวจังหวัดไหนและภาคไหน และนอกเหนือจากนั้นค่ะ อาจารย์นะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับโรควัณโรคด้วยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนอกจากโรควัณโรคแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคผิวหนังค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ